สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องArmonrada Tarot วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการเปิดไพ่ทำนายดวงของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะคะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปการเปิดไพ่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการเปิดไพ่โดยรวมของชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีชาวกันย์บางคนที่ตรง บางคนฟังแล้วก็อาจจะตรงบ้าง หรือบางคนก็อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะนี่เป็นคลิปการเปิดไพ่ทำนายดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นการเปิดไพ่เจาะจงที่ดวงคนใดคนหนึ่ง และถ้าหากชาวกันย์คนไหนเนี่ยที่อยากจะดูไพ่ให้มันตรงกับของตัวเองเนี่ย ตาแนะนำว่าให้ดูเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่ในเรื่อง การงาน การเงิน แล้วก็ความรัก แต่ว่าตาลจะไปเน้นหนักที่การงานการเงินซะมากกว่า เพราะว่าในเรื่องความรักเนี่ย เดี๋ยวตาลจะทำคลิปแยกย่อยเกี่ยวกับความรักออกไปอีกนะคะ คลิปนี้เราก็จะเน้นที่การเงินกับการงานเป็นส่วนใหญ่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งนะคะ ชาวกันย์คนไหนหรือใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตาลด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลย จากการ สับไพ่นะคะ เราเลือกไพ่มา10ใบ เรามาดูกันซิว่าชาวกันย์เนี่ยดวงของคุณในเดือนกรกฎาคมจะดีหรือร้ายอย่างไร ไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ใบแรก ว้าว คุณได้6ไม้เท้า ใบที่2 The Lover ใบที่3เนี่ยได้7เหรียญ คุณมีเกณฑ์อยากจะโยกย้ายไปไหนหรือเปล่าคะ ใบที่4นะ ได้อัศวินถือ ได้เด็กถือไม้เท้านะคะ ใบที่5ได้9ดาบ ใบที่6คุณได้ราชาถือไม้เท้า ใบที่7ได้ The Temperance นะคะ ไพ่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะ ใบที่8ได้ The Strength ใบที่9นะคะ คุณได้ The Chariot และใบที่10คุณได้1ถ้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือต้องการจะเปลี่ยนที่ทำงานหรือเปล่าคะ เพราะว่าไพ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายมันขึ้นมาหลายใบนะคะ ขึ้นมาประมาณ 3-4 ใบเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณมีเกณฑ์นะคะ ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านของคุณหรือถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณน่ะ มันเป็นงานที่ต้องเดินทางแบบ ออกไปที่นู่นทีตรงนั้นทีหรือจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะค่ะนะมันเป็นงานที่แบบต้องใช้การเดินทาง คล้ายๆอาจจะคล้ายๆกับพวกงานเซลล์งานที่แบบต้องไปพบลูกค้าที่นั่นที่นี่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าชาวราศีกันย์เนี่ยหรือใครที่แบบเปลี่ยนแปลงงานและต้องบอกก่อนนะคะว่างานนี้จะเป็นงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องการงานเนี่ย ชาวราศีกันย์คนไหนนะคะ ที่คุณอยู่ในช่วงว่างงานหรือตกงานอยู่นะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆ ที่คุณเนี่ยจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะมีเป็น คนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือคนที่เป็นแบบผู้ใหญ่มากกว่าคุณนะคะ เป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่คุณชาวราศีกันย์เนี่ย คุณให้การเคารพนับถือนะคะ เขาจะนำงานดีๆมาให้คุณ อันนี้พูดในกรณีของคนที่ตกงานหรือว่างงานอยู่นะคะ ซึ่งงานนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างแบบ สร้างรายได้สร้างเงินให้คุณค่อนข้างดีมากเลยชาวกันย์ เป็นงานที่คุณต้องเดินทางไกล เดินทางออกจากถิ่นฐานถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณค่อนข้างเยอะ เป็นงานที่แบบวัดฝีมือวัดศักยภาพของคุณชาวกันย์เลยอะค่ะ แล้วถ้าชาวกันย์คนไหนเนี่ยในเรื่องงานคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง คุณบอกว่าคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่มันไม่โอเคละ มันไม่พอกับรายรับที่คุณหรือว่ารายจ่ายที่คุณแบบกำลังต้องจ่ายออกไปอย่างเงี้ย หรือมันเป็นงานที่แบบคุณมองอนาคตแล้ว มันมองไม่เห็นโอกาสที่จะก้าวหน้าในอนาคตต่อไป แล้วคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงงานค่อนข้างสูง เพราะดูจากไพ่เนี่ยมันเหมือนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหาเนาะในเรื่องของการงานการเงินเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่เก้าดาบขึ้นมา ไพ่เก้าดาบในที่นี้มันหมายถึง การคิดไม่ตก การคิดวิตกกังวล มันมีแบบปัญหาบางอย่างอะค่ะที่คุณแบบแก้ไม่ตกเนาะ คุณรู้สึกว่าคุณวิตกกังวลกับเรื่องนี้มาก อาจจะเป็นในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของการทำงาน หรือมีปัญหาที่แบบต้องมีปัญหานู่นนั่นนี่อุลุงตุงนาง หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับในครอบครัวของคุณก็ได้เนาะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน คุณรู้สึกว่ารายได้กับรายจ่ายของคุณเนี่ย มันไม่ smooth กันอะ มันไม่สมดุลกัน แล้วคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเริ่มที่จะไม่โอเคแล้ว คุณต้องการไปค้นหาสิ่งดีๆ หรือได้งานที่มันดี มันเหมาะกับคุณมากกว่านี้ ที่มันจะสร้างรายได้อะไรให้คุณมากขึ้นเนาะ เนี่ย คุณดูเครียดมันเหมือนชาวกันบางคนอาจจะมีเรื่องของคดีความเข้ามาก็ได้ อาจจะเป็นคดีความเกี่ยวกับการเงิน หรือว่าเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย มันทำให้คุณคิดมากจิตตกเครียด บางคนเนี่ยต้องบอกว่าถึงขนาดที่ว่าเป็นโรคซึมเศร้ากันเลยนะคะ มีปัญหาแบบมีดาบแบบแทงคุณแบบโอ้โหแทบจะทั่วทุกสารทิศเลยเนาะ ทีเนี้ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยตาลต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะดีๆของชาวราศีกันย์ ที่คุณจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานใหม่อย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันโอเคกับฉันไหมอนาคตมันจะดีหรือเปล่ามันจะดีกว่างานเก่าไหม ต้องบอกเลยว่ามันเป็นงานที่ดีกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นงานที่แบบคุณต้องแบบเขาเรียกว่าต้องออกไปต่างจังหวัดหรือไปดีลงานกับลูกค้า เป็นงานที่ต้องเดินทางไกลเนี่ย นะคะ เป็นงานที่คุณต้องเดินทางไกล คุณต้องแบบใช้ศักยภาพของคุณค่อนข้างสูงอะค่ะ แล้วก็มามีไพ่ The Temperance ไพ่ The Temperance เนี่ยมันหมายถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสที่จะโยกย้ายหรือบางคนอาจจะถึงขนาดว่าย้ายบ้านเลยก็ได้ ชาวกันบางคนถึงขนาดที่ว่าอาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานก็คือเปลี่ยนแปลงทุกอย่างใหม่อย่างสิ้นเชิงนะคะ เนี่ยต้องบอกก่อนเลยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ซึ่งงานที่คุณทำอยู่ชาวกันเนี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ย มันไม่ควรที่จะเป็นงานที่นั่งอยู่กับโต๊ะนั่งอยู่กับที่อ่ะ นั่งอยู่กับที่นั่งอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมมันไม่ใช่อ่ะค่ะ เพราะว่าชาว ราศีกันหรือลัคนาราศีกันในเดือนกรกฎาเนี่ยงานของคุณต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การออกไปพบสิ่งใหม่ๆ บางคนเนี่ยอาจจะเดินทางออกนอกประเทศก็ได้เนาะอาจจะรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยแล้วมันตันละ มันไม่รู้จะทำงานอะไรละ ออกไปหางานในต่างประเทศทำดีกว่านะคะเนี่ยถึงขนาดโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนภูมิลำเนาของคุณเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานดีขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น การเงินก็ดีขึ้น ดีไม่ดีเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยคุณที่ยังโสดอยู่ คุณอาจจะไปพบรัก มีคนรักใหม่ๆ พบเจอแบบเพศตรงข้ามที่ถูกใจคุณเนี่ยจากการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานด้วยก็ได้นะคะ เพราะมันมีไพ่ The Lover ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วมันก็จะดีมากกว่าสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่อย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ ทีเนี้ยในเรื่องการงานเนี่ยเรามาดูนะคะในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการคุณดูแบบโอ้โหมีปัญหามีนู่นนั่นนี่มีภาระค่าใช้จ่ายจุกจิกมีปัญหาที่แก้ไม่ตกวิตกกังวลเยอะแยะไปหมดเนาะอาจจะแบบลูกค้าแบบไม่ค่อยมีลูกค้าน้อยอย่างเงี้ยแต่ภาระค่าใช้จ่ายในกิจการของคุณเนี่ยมันไม่ได้ลดลงเลยเนาะแล้วอย่างเจ้าของกิจการบางคนนะคะอาจจะแบบ มีปัญหาหนี้สินกับธนาคารอาจจะไปหยิบยืมเงินกู้ยืมจากธนาคารมาเพื่อหมุนใช้จ่ายในธุรกิจแล้วมันดันสะดุดชะงักลงนะคะอาจจะด้วยเนื่องจากสภาวะโควิดหรือสภาวะทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันทำให้ชาวราศีกันบางคนเนี่ยเครียดคุณแบบคิดวิตกกังวลนะคะบางคนถึงขั้นแบบอยากจะคิดสั้นเลยอย่างเงี้ย แต่ตาลต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีกันนะคุณอย่าไปคิดแบบคิดสั้นหรือคิดอะไรที่แบบมันไม่ดีกับตัวเองอะค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเป็นจังหวะดีๆเข้ามาแล้วสำหรับชาวราศีกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอะไรที่มันไม่ดีหรือปัญหาอะไรที่มันแก้ไม่ตกตอนเนี้ย ให้คุณแบบคิดบวกเอาไว้เยอะๆเพราะสิ่งดีๆมันกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะชาวราศีกันเนาะคนที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ นะคะการเงินแบบมันไม่พอใช้จ่ายก็จริงนะคะแต่ว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ชาวราศีกันนะคะ คนที่ทำธุรกิจอยู่ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่ใหญ่โตมากนักนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การออกไปแบบพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไปแบบพบปะผู้ใหญ่หรือคนที่แก่กว่าคุณ แล้วเขาแบบหยิบยื่นข้อเสนอดีๆมาให้คุณเนี่ย ใช่ เพราะว่าช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ชาวกันเนี่ยคุณต้องเดินทางเยอะมาก เดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่ ติดต่อเรื่องงานตรงนั้น มีคนเดี๋ยวคนจากทางนี้มีข้อเสนอมาอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องติดต่อดีลงานออกต่างจังหวัด โอ้ยเยอะแยะสารพัดไปหมดเลยอะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามันจะทำให้สถานะการเงินของคุณเนี่ย ชาวราศีกันไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือแบบเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือทำเกี่ยวกับราชการหรืออะไรอย่างเงี้ย การเงินของคุณเนี่ยจะคล่องตัวขึ้น การงานคุณก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วต้องเสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกันเนี่ยใครที่ทำงานบริษัทเป็นลูกจ้างอยู่ต้องบอกก่อนว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการปรับเงินเดือนหรือมีตำแหน่งงานที่เพิ่มสูงขึ้น นะคะอย่างคุณตอนนี้คุณอาจจะทำเป็นลูกจ้างทั่วไป แล้วทีนี้ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเห็นความเก่งความสำคัญของคุณ คุณได้รับการปรับเงินเดือนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะไปเป็นจากลูกจ้างทั่วไปนะคะอาจจะไปเป็นตำแหน่ง supervisor อย่างเงี้ย มันทำให้แบบ ตำแหน่งหน้าที่ของคุณดีขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็จะมีเงินเดือนที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยเนี่ยนะคะคุณดูเลยไพ่6ไม้เท้าเนี่ย ไพ่เกี่ยวกับไม้เท้านะคะราชาถือไม้เท้าหรือเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการปรับเงินเดือนการปรับตำแหน่งงานใหม่ๆการได้รับเงินเดือนที่เพิ่มสูงขึ้นตำแหน่งงานดีขึ้นนะคะส่วนทางกับยุคโควิดมากๆต้องบอกก่อนเลยนะคะชาวราศีกันเนาะถือว่าแบบโอ้เป็นจังหวะที่ดีๆเลยสำหรับคุณชาวกันนะคะคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลไม่ต้องเครียดเพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณชาวราศีกันแน่นอนอันนี้ก็ขอแบบดีใจล่วงหน้าเลยนะคะทีเนี้ยเราไปดูในเรื่องการเงินต่อในเรื่องการเงินเนี่ย ชาวราศีกันเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนัก การเงินของคุณน่ะมันไม่ได้มาจากโชคลาภหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรแบบลาภลอยนะคะการเงินของชาวราศีกันเนี่ยมันมาจากการทำงานของคุณล้วนๆมาจากความขยันขันแข็งความอดทนมุมานะบากบั่นความแบบสู้เขาเรียกว่าสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งอะกับเรื่องการงานเนาะ ทีเนี้ยจะบอกว่าการเงินของคุณในเดือนกรกฎาเนี่ยความเป็นนักสู้ของชาวกันความอดทนความแบบมุมานะในเรื่องการเงินไอ้การงานของคุณความขยันขันแข็งเนี่ยมันจะนำมาซึ่งรายได้ที่แบบเพิ่มสูงขึ้นคุณจะมีโอกาสได้เงินเพิ่มมากขึ้นอาจจะเกิดจากการปรับตำแหน่งงานหรืออาจ จะเกิดจากการเปลี่ยนงานหรือการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะจะทำให้คุณมีเงินเข้ามาหมุนเยอะเข้ามาให้คุณใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าในเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกันย์เนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะหรือว่าแบบมีแฟนอาจจะเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันสร้างครอบครัวกันแล้วเนี่ยคุณกับคนรักคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะแบบทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือสร้างสรรค์งานใหม่ๆที่เป็นธุรกิจส่วนตัวแบบเกี่ยวกับในครอบครัวของคุณนะคะมีการวางแผนมีการพูดคุยว่าเฮ้ยในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ย เราทำงานอย่างเงี้ยอยู่อ่ะมันรายได้มันไม่พอรายจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่เราแบบเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันเงี้ยเราลองมาทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมไหมจากงานประจำที่ทำอยู่หรือจากธุรกิจเดิมๆที่ทำอยู่นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้หันหน้ามาคุยกันกับแฟนคุณนะคะแล้วได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเป็นงานเสริมงานที่2ที่3ขึ้นมานะคะซึ่งจะทำให้คุณกับคนรักของคุณน่ะมีโอกาสที่จะมีเงินมากเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะได้รายรับมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เดี๋ยวตาลขอมาเปิดไพ่เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณนิดนึงเรื่องการงานการเงินของคุณนิดนึงว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าขยายได้บ้างนะคะ มีอะไรเป็นสิ่งดีๆเข้ามาหรือมีอะไรที่แบบ เป็นข้อเสนอแนะที่ไพ่เขาเตือนคุณชาวราศีกันย์ขึ้นมานะคะเดี๋ยวตาลขออนุญาตสับไพ่แป๊บนึง นะคะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะชาวราศีกันย์เนี่ย ใบแรก ว้าวคุณได้5ถ้วย ถ้วยนะคะอันนี้ได้ The Fool ไพ่ใบนี้ คุณได้ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยค่ะไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาอีกละ นะ เป็นไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการงานในเรื่องการงานของคุณเนี่ยมันบอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆจากอะไรที่มันคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีในชีวิตคุณการงานที่มันแบบไม่โอเคการงานที่มันพังอะค่ะ รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับชีวิตคุณเลยคุณเหนื่อยหน่ายกับเรื่องการงานการเงินนะคะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ smooth มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย โดนหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาประเดประดังเข้ามาบีบบังคับคุณทำให้จิตใจของคุณมันฟุ้งซ่านมันห่อเหี่ยวมันไม่สดชื่นแจ่มใสอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ทีเนี้ยใบที่2เนี่ยคุณได้ไพ่ The Fool ไพ่ The Fool มันหมายถึง การเดินแบบไปสู่เป้าหมายใหม่ๆการละทิ้งปัญหา ที่มันไม่ดีอะไรที่มันแบบทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลในจิตใจเนี่ยคุณอยากจะละทิ้งมันคุณอยากจะปล่อยปัญหานี้นะคะคุณอยากที่จะให้อิสระกับชีวิตของคุณกับการได้เริ่มเรื่องงานใหม่ๆเนี่ยค่ะคุณได้ไพ่ไม้เท้าไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงการได้งานใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆที่มันดีกว่าคุณอยากจะละทิ้งปัญหาหลายๆอย่างที่มันเข้ามาประดังประเดในชีวิตของคุณเนี่ยจนมันทำให้คุณรู้สึกจิตตกรู้สึกแบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบคุณอมทุกข์เหลือเกินในเรื่องการงานนะคะต้องบอกก่อนว่าไพ่มันขึ้นมาบอกคุณว่าคุณต้องละทิ้งอะไรที่มันไม่ดีออกไป อะไรที่มันทำให้คุณวิตกกังวลเนี่ย คุณต้องตั้งสติแล้วก็คิดบวกนะคะ อย่าไปจมคิดฟุ้งซ่านคิดแบบวนไปวนมากับปัญหาที่มันอยู่รอบตัวค่ะ คุณต้องทำจิตใจให้สบาย ให้อิสระกับชีวิตของคุณบ้าง ทำจิตใจให้มันแบบปลอดโปร่งโล่งสบายแบบทำสิ่งที่มันหลั่นล้ากับชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าในเรื่องการเงินการเงินและการงานของคุณเนี่ย มันกำลังมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ได้รับงานใหม่ๆ มีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานใหม่ๆมาให้คุณนะคะ แล้วปัญหาต่างๆในอดีตที่มันแบบ สะสางไม่ได้หรือเคลียร์ไม่ได้หรือมันแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาจุกจิกเนี่ย มันก็จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันโดนปลดล็อกอ่ะ มันเริ่มแบบมีการปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เนาะ รู้สึกว่าชีวิตคุณมันมีคุณค่า รู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีทางเดินใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆที่มันสร้างคุณค่าให้กับตัวของคุณนะคะ ทำให้คุณพบเส้นทางในเรื่องการงานการเงินใหม่ๆเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณมัน smooth ขึ้นและมีความสุข และก็ happy ในเรื่องของการงานการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีเนี้ยในเรื่องของการ ทีเนี้ยตาลจะมาดูในเรื่องของการเงินเพิ่มบ้าง เพราะว่าไพ่การเงินของคุณเนี่ยมันขึ้นมาน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาลอยากจะเปิดไพ่ในเรื่องการเงินของคุณเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง นะคะ การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาละนะ ทีเนี้ยการเงินเนี่ยมันจะมีอะไรที่ต้องขยายบ้างนะคะ ใบแรก ว้าว ได้ราชาถือถ้วยนะคะ ใบที่2ได้1ถ้วย ว้าว ใบที่3นะคะ คุณได้8ไม้เท้าเนี่ยค่ะ มันก็ยังขึ้นมาว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นจากงานใหม่ๆที่คุณได้อะค่ะ เพราะว่าเนี่ยไพ่ของคุณเนี่ยมันบอกว่า ไพ่อาราชาถือถ้วยกับไพ่1ถ้วยน่ะ มันหมายถึงการมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต สิ่งใหม่ๆที่ว่านั้นเนี่ยก็จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ๆ การปรับตำแหน่งใหม่ๆ การได้ทำงานใหม่ๆอะค่ะ หรือการมีโปรเจกต์ใหม่ๆกับคนรักนะคะ เพราะมันขึ้นเป็นไพ่ถ้วย ไพ่ถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวกับความรักซะส่วนใหญ่ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณเนี่ยได้ทำกับคนรัก แล้วมันดันประสบความสำเร็จอะค่ะ ในช่วงแรกนะคุณกับคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะกังวลว่าเฮ้ย ถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม กับงานงานเนี้ย เพราะว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในช่วงยุคโควิด ในเรื่องช่วงแบบเศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีด้วย มันเลยทำให้คุณเนี่ย หรือคนรักของคุณเนี่ยรู้สึกวิตกกังวลว่าเฮ้ยงานเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จไหม ทำแล้วเนี่ยมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับงานใหม่ๆสูง ให้คุณชาวราศีกันย์นะคะ สบายใจได้เนาะ ในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเหนื่อย มันอาจต้องแบบมีการวางแผน วาง planning วาง positioning อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองให้คุณนะคะ ส่วนแบบคนที่แบบว่า ในเรื่องการเงินเนี่ย คนที่แบบทำเป็นลูกน้องเขาหรือว่าทำงานบริษัทออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกนะคะ ในเรื่องงานอย่างที่บอกไปแล้วว่า มีโอกาสที่คุณจะได้ ขึ้นเงินเดือน มีโอกาสที่การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนทางกับปัญหาโควิดเลย อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ นะคะ ทีเนี้ยเราไปดูเรื่องความรักกันบ้าง การงานการเงินของคุณโอเคละ ดีละในช่วงเดือนกรกฎาคม ทีเนี้ยเราไปดูในเรื่องความรัก แต่ว่าความรักเนี่ยตาลจะดูคร่าวๆให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตาลเนี่ยจะทำคลิปเจาะจงเรื่องความรักออกไปอีก อันนี้ก็คือจะดูคร่าวๆเกี่ยวกับคนโสดและคนมีคู่ให้นะคะ ทีเนี้ยเรามาดูคนโสดก่อน คนโสดชาวราศีกันหรือคนโสดลัคนากันเนี่ย ใครนะคะที่แบบโอ้โหห่างหายจากการมีแฟนไปนานหรือเลิกลากับคนรักเก่าไปนานแล้วเนี่ยยังโสดอยู่อย่างเงี้ยบอกเลยนะคะว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักจากการเดินทาง คุณอาจจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งหรือว่าเดินทางเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยแหละค่ะ ไปดีลงานตรงนู้นตรงนั้นที่จังหวัดนู้นจังหวัดเนี้ย แล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอคนรักแบบอย่างไม่คาดฝันน่ะจากการเดินทางอ่ะ ชนิดที่คุณก็แบบไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณเหรอ เพราะว่ามันมีไพ่ The Lover ขึ้น ไพ่ The Lover มันหมายถึงการได้พบรัก เจอคนรักใหม่ๆสำหรับคนโสดนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน มันมาจากการเดินทางหรือว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นลูกค้าของคุณก็ได้ อาจจะแบบไปดีลงานกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ spark กันอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอคนรักโดยบังเอิญอย่างที่แบบชนิดที่ว่าคุณแทบไม่ได้ตั้งตัวเลยอะค่ะ เป็นคนรักที่มาจากการเดินทางของคุณ แล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เข้ามาหาคุณคนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน เป็นคนที่แบบใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังรอบคอบอะค่ะ เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็หมายถึงมีความเป็นแม่ เป็นคนที่สตรอง เป็นคนที่ทำงานเก่งแข็งแกร่ง อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งงานมากกว่าคุณก็ได้ อาจจะเป็น คนที่มีตำแหน่งงานที่แบบสูงกว่าคุณหลายขั้นอย่างเงี้ย แต่เขาเป็นคนที่แบบเก่ง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แต่ยังมีความแบบอ่อนน้อมถ่อมตน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเก่งแล้วก็สยบความเคลื่อนเขาเรียกว่านิ่งแต่สยบความเคลื่อนไหวได้อย่างเงี้ยเป็นคนที่บุคลิกนิ่งๆถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีความเป็นแม่เป็นผู้ชายก็มีความเป็นพ่อของลูกอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่เก่งมีฐานะหน้าที่การงานดีนะคะเป็นคนที่มีความสามารถมีตำแหน่งงานที่สูงอาจจะเข้ามาหาคุณโดยการติดต่อสื่อสารประสานงานคุณประสานงานกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังมีอีกข้อนึงนะคะในเรื่องความรักของคนโสด ในบางคนนะคะชาวราศีกันหรือลัคนากันในบางคนคุณอาจจะไปเจอคนรักที่เขาแบบว่า เขามีคนของเขาอยู่แล้วด้วยก็ได้อันนี้ในบางคู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ชาวกันเนี่ยถ้ามีใครเข้ามาหาคุณเนี่ยให้คุณลองเช็คดูดีๆลองแบบ ค่อยๆแบบศึกษาค่อยๆแบบพูดคุยกันไปอย่าเพิ่งเร่งรีบในเรื่องความรักนะคะให้คุณลองพิจารณาดีๆดูว่าคนที่เข้ามาหาคุณชาวกันเนี่ยในช่วงเนี้ยเขามีคนของเขาแล้วหรือเปล่าแต่อันเนี้ยหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เป็นทุกคู่นะคะอาจจะเป็นบางคน อาจจะมีแบบคนของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ The Lover เนี่ยมันตรงตัวเกี่ยวกับความรักการประสบความสำเร็จในความรักก็จริงแต่อีกในนึงเนี่ยอาจจะหมายถึงการจับปลาสองมือก็ได้การที่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ซื่อกับความรักก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปพิจารณาดีๆหรืออาจจะให้คนในครอบครัวคนรู้จักเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยช่วยกันพิจารณาก็ได้ว่าคนคนนี้ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาโสด 100% หรือเปล่าหรือเขาอาจจะมีแบบอะไรที่มันอีลุงตุงนางกับคนรักเก่าของเขาแล้วยังแก้กันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเขามาชอบคุณอย่างเงี้ยก็อยากให้คุณพิจารณาตรงนี้นิดนึงนะคะอย่าเพิ่งไปเร่งรีบกับความรักมากนักถ้าเจอใครเข้ามาเนี่ยเพศตรงข้ามเข้ามาก็ค่อยๆคุยกันศึกษากันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะได้ไม่ผิดพลาดกับเรื่องความรักนะคะเพราะถ้าคุณเนี่ยเลือกถูกคนเลือกถูกต้องเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสูงมากสำหรับคนโสด อาจจะมีโอกาสได้มั่นหมายแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับคนคนนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูคนที่มีคู่บ้าง คนที่มีคู่นะคะต้องบอกก่อนว่า อาจจะเป็นแฟนกันหรือว่าอาจจะแต่งงานสร้างครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะคนที่มีคู่ชาวกันเนี่ย มีความรู้สึกว่าไพ่มันขึ้นมาบอกว่าคุณกับคนรักของคุณเนี่ยเหมือนจะมีโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆที่ต้องทำร่วมกันเนาะอาจจะทำให้ช่วงนี้คุณแบบรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันรู้สึกแบบ เครียดกับเรื่องการงานนะคะไม่ค่อยได้จูจีไม่ค่อยได้อะไรกันกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าปัญหาเนี้ยจริงๆคนมีคู่ก็ไม่ต้องกังวลมากนักเนาะนะเพราะว่าไพ่ความรักของคุณมันขึ้นมาค่อนข้างดีละ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกของชาวกันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องแบบความเครียดอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานการเงินอะไรเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะแล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนมีคู่เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยหวานแหววไม่ค่อยแบบจู๋จีอะไรกับคนรักสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าปัญหาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแก้ได้แหละชาวราศีกันย์อะไรที่แบบรู้สึกว่ามันห่างหายไปกับคนรักไม่ค่อยจู๋จีไม่ค่อยออซ้อไม่ค่อยอะไรหวานๆกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองปรับเปลี่ยนกันใหม่เนาะสำหรับชาวราศีกันย์คนที่มีคู่ปรับเปลี่ยนกันใหม่ลองแบบหาเวลาว่างๆไหมไม่ต้องเครียดกับเรื่องงานปล่อยเรื่องงานเนี่ยทิ้งไปสักหน่อยก็ได้ หันมาคุยกันหรืออาจจะแบบ ดูหนังด้วยกันทำกับข้าวแบบจูจีกันออซ้อกันบ้างเนาะเติมความหวานเติมน้ำตาลให้กับชีวิตของคุณบ้างนะคะชีวิตความรักของคุณก็จะได้มีสีสันเนาะสำหรับชาวราศีกันย์ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่จะเตือนคล้ายๆกับคนโสดชาวราศีกันย์บางคนเนี่ยที่แบบคุณทำงานกับคนรักคุณอยู่คนละที่หรืออาจจะแบบ คุณต้องไปทำงานตรงนู้นจังหวัดนี้หรือว่าคนรักของคุณอาจจะทำงานไปที่นู่นทีที่นี่ทีติดต่อกับลูกค้าคนนั้นคนนี้ทีอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆหรืออาจจะต้องห่างกันช่วงนี้ค่ะชาวราศีกันย์ ตาลก็ต้องเตือนนิดนึงนะคะให้ระวังเรื่องการมีเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณเนาะสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณให้ระวังใจของคุณชาวราศีกันย์ให้ดีๆนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมใครมีคู่อยู่แล้วก็ให้ยึดมั่นความรักในคู่ของคุณนะคะจับมือคู่ของคุณไว้ให้แน่นเนาะอย่าให้มือที่3หรือว่าเพศตรงข้ามคนไหนเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะถ้าคุณปล่อยใจเนี่ยให้มันเลยไปกับคนคนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะแบบอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะอันนี้ต้องไปดูกันเนาะ ถ้าคุณปล่อยตัวปล่อยใจหรือคนรักของคุณปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้คุณกับคนรักของคุณต้องแยกกันอย่างถาวรนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ มือที่3เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นตาลถึงต้องเตือนว่าชาวราศีกันเนี่ย ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอหน้าคนรักอะไรอย่างเงี้ยก็ลองหาเวลานะคะมาพูดคุยกันอย่าเพิ่งไปแบบบ้างานอย่างเดียว 100% นะคะพยายามแบบให้มันมีเรื่องของความรักให้มันแบบหันหน้าเข้าหากันคุยกันเนาะลองแบบเรามาอยู่กันคุยกันไปเที่ยวกันไปอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างนะคะเพื่อเติมเต็มความหวานให้กับการทำให้ชีวิตของคู่ของคุณน่ะราบรื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันที่มีคู่อยู่แล้วช่วงเดือนกรกฎาคมก็ให้ระวังเรื่องศีลข้อ3ไว้ดีๆเนาะพยายามอย่าปล่อยตัวปล่อยใจกับสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะหอมหวนแหละมันก็อาจจะหอมหวนมันก็อาจจะแบบโอ๊ยคนเก่ามันน่าเบื่อละช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันมีแต่ความน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้คุณนึกถึง วินาทีที่แบบคุณกับเขาเนี่ย พบกันหรือรักกันแรกๆเนาะ ก็ต้องให้แบบ เนี่ยให้ระวังจุดนี้ไว้ให้ดีแต่ถ้าชาวราศีกันย์คนไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันมีปัญหาจุกจิกรอบด้านมันคุยกันไม่ได้หรือมันไม่สามารถจะไปต่อกันได้ละอย่างเงี้ยในบางคู่นะคะที่คิดว่ามันพูดคุยกันไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วหรือมันมีปัญหาอะไรที่แบบไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้เนี่ย ก็อยากให้คุณแบบพูดคุยกับคนรักของคุณนะคะแล้วหาทางตัดสินใจว่าจะจบความสัมพันธ์ดีไหมอะไรเงี้ยเพื่อมันจะได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกทำนองคองธรรมไงคะไม่ใช่ว่ารับมือที่3เข้ามาแล้วมันเกิดปัญหาต้องทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าคิดว่าไปต่อไม่ไหวไม่โอเคละก็ให้ตัดซะตั้งแต่ตอนนี้แยกกันซะตั้งแต่ตอนนี้ถ้ามีใครคนใหม่เข้ามาหาคุณมันจะได้ไม่ผิดไปจากทำนองคองธรรมอะค่ะไม่ผิดศีลข้อ3ด้วยเนาะ วันนี้นะคะคลิปการเปิดไพ่ทำนายดวงของชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 ก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเปิดไพ่ออกมาไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เนาะสิ่งอะไรที่ตาลเตือนหรือว่าอยากให้คุณนำไปปรับใช้คุณก็ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณดูได้นะคะทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักเนาะเพราะว่าไพ่เดือนกรกฎาคมของคุณน่ะมันค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะตาลก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วถ้าชาวกันย์คนไหนนะคะหรือใครที่เข้ามาดูคลิปตาลเนี่ยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะตาลจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วถ้าหากใครเนี่ยที่มีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะตาลจะได้นำข้อเสนอแนะนั้นไปปรับปรุงในคลิปครั้งต่อๆไปด้วยวันนี้ก็ต้องขอลาชาวราศีกันย์ก่อนไปก่อนนะคะขอให้ชาวราศีกันย์ของคุณโชคดีนะคะในเดือนกรกฎาคมอย่างที่ไพ่ขึ้นมาเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ